สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Ratchet and Clank Rift Apart กันนะครับ ในแง่ของความกล้าหาญก่อนหน้านี้ Ratchet และ Clank ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษแห่งกาแล็กซี่ ในระหว่างขบวนพาเหรดเพื่อเป็นเกียรติแก่พวกเขา Clank เปิดเผยว่าเขาได้ซ่อมแซม Dimensionator ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปิดรอยแยกไปสู่มิติอื่น เพื่อให้ Ratchet สามารถค้นหาเผ่าพันธุ์ Lombax และครอบครัวที่หายไปของเขาได้ อย่างไรก็ตาม ด็อกเตอร์เนฟาเรียสจู่ๆก็โจมตีขบวนพาเหรดและพยายามที่จะขโมย Dimensionator ไป แต่ในระหว่างการต่อสู้ Ratchet ดันยิง Dimensionator โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งทำให้รอยแยกมิติเริ่มเปิดขึ้นแบบสุ่ม Ratchet Clank และ Doctor Nefarious ถูกส่งไปยังจักรวาลอื่น จากนั้น Dimensionator ก็ระเบิด ซึ่งสร้างความเสียหายแก่โครงสร้างของอวกาศและเวลา มันแยกทั้งสามออกจากกัน Clank ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ตัวเดียว และตอนนี้ตัวเองก็ได้รับความเสียหายจากการระเบิด จากนั้น Clank ถูกค้นพบและหยิบขึ้นมาโดย Lombax หญิงสาวที่มีนามว่าริเวต ในขณะเดียวกัน ด็อกเตอร์เนฟาเรียสก็มาโผล่ที่ห้องบัลลังก์ ซึ่งเขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นจักรพรรดิเนฟาเรียส ซึ่งเป็นรุ่นทางเลือกของเนฟาเรียสที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในมิตินี้ ทางด้านของ Ratchet พบว่าตัวเองอยู่คนเดียวจึงเริ่มออกตามหา Clank เนื่องจากปัจจุบันจักรพรรดิไม่อยู่ในการพิชิต ด็อกเตอร์เนฟาเรียสจึงแอบอ้างตัวตนและส่งสมุนใหม่ของเขาตามล่า Ratchet และริเวต ขณะค้นหา Ratchet ได้เห็นริเวตหนีออกจากโลกพร้อมกับ Clank Ratchet พบกับแฟนทอมสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มต่อต้านจักรพรรดิเนฟาเรียส ผู้ซึ่งมอบผู้ช่วยอิเล็กทรอนิกส์ชื่อกริชให้กับ Ratchet เพื่อช่วยเขาหายานเพื่อติดตามริเวต Ratchet ขโมยยานของเนฟาเรียสติดตาม Clank ไปยังดาวดวงอื่น ทางด้าน Clank และริเวตมาถึงบนดาวซากัสโซแต่ถูกยิงตกลงมาบนพื้น ริเวตพา Clank ไปที่ที่ซ่อนของเธอที่ซึ่ง Clank สืบสวนความผิดปกติในมิติและติดต่อกับศาสดาที่มีนามว่าแกรี่ ผู้ซึ่งขอความช่วยเหลือจากเขาในการซ่อมแซมความผิดปกติของมิติเพื่อป้องกันหายนะแห่งมิติ ริเวตซ่อมแซมเครื่องมือสื่อสารของ Clank ทำให้สามารถติดต่อกับ Ratchet ได้และวางแผนจะสร้าง Dimensionator ขึ้นมาใหม่เพื่อให้พวกเขาสามารถกลับไปยังมิติบ้านเกิดของตนเองและหยุดมิติหายนะลงให้ได้ Ratchet ออกเดินทางเพื่อค้นหา blueprint Dimensionator และจ้างคิดหุ่นยนต์ฝึกหัดของแกรี่มาเป็นคู่หูของเขา คิดเตือน Ratchet ว่าเธอคือ Warbot ที่สร้างโดยจักรพรรดิเนฟาเรียส และเธออาจสูญเสียการควบคุมโปรแกรมของเธอและโจมตีเขา แต่ Ratchet รับรองกับเธอว่าพวกเขาสร้างทีมที่ดีด้วยกันได้ เธอจึงตกลง จากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังห้องแลบลับเพื่อไปสร้างมิติ ริเวตและแครงออกไปรวบรวม Phase Quartz ที่จำเป็นต่อการเพิ่มพลังให้กับ Dimensionator แต่มันถูกทำลายโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น ริเวตและแครงค้นหาฟิกเซอร์ นักซ่อมในตำนานที่สามารถซ่อมแซมอะไรก็ได้ แต่ต้องโน้มน้าวให้เขาเอาชนะความสงสัยในตัวเองเพื่อซ่อมแซม Phase Quartz ชนิดที่เรียกว่าง่ายนิดเดียว ในที่สุด Ratchet และริเวตก็พบกัน โดยที่แครงกลับไปเป็นคู่หูของ Ratchet ส่วนคิดก็กลายเป็นคู่หูของริเวต จากนั้นพวกเขาก็สร้างมิติจนเสร็จ แต่ไอ้เจ้าด็อกเตอร์เนฟาเรียสมาถึง เขาก็พยายามขโมยมัน ด็อกเตอร์เนฟาเรียสพ่ายแพ้ให้กับพระเอกและนางเอก แต่จักรพรรดิเนฟาเรียสมาถึง เอาชนะ Ratchet และริเวตได้ เขาขโมย Dimensionator ด้วยตัวเองได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเขาวางแผนที่จะใช้มันเพื่อกำจัดกัปตันควอนตัมและทำลายฝ่ายต่อต้านที่เป็นศัตรูของเขา ริเวตไล่ตามจักรพรรดิเนฟาเรียส แต่เขาใช้ Dimensionator เพื่อขับไล่เธอไปสู่มิติกระเป๋า เธอบอกคิดว่าเธอสูญเสียแขนไปจากการโจมตีของวอร์บอทและคิดก็รู้ว่าเธอต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป Ratchet พยายามเตือนกัปตันควอนตัมแต่ล้มเหลวในการหยุดจักรพรรดิเนฟาเรียสจากการขับไล่กัปตันควอนตัม กัปตันโดนดูดเข้าไปในรอยแยกต่างมิติ ในที่สุดจักรพรรดิเนฟาเรียสก็ฉลองการพิชิตจักรวาล แต่ไม่รู้สึกสมหวังจนกว่าเขาจะรู้ว่าเขาสามารถใช้เครื่องมือสร้างมิติเพื่อพิชิตทุกมิติลงได้ การสอดแนมจักรพรรดิเนฟาเรียส Ratchet และริเวตตระหนักว่าจักรพรรดิเนฟาเรียสจะต้องใช้แผนที่มิติจึงมุ่งหน้าออกไปสกัดกั้นเขา ริเวตและคิดขึ้นเรือของจักรพรรดิเนฟาเรียสซึ่งเป็นเรือธงและกู้ภัยแกรี่ ผู้ซึ่งเปิดเผยว่าเขาซ่อนแผนที่มิติไว้ภายในมิติที่ผิดปกติ Ratchet และเครงกู้คืนแผนที่มิติแต่ถูกจักรพรรดิเนฟาเรียสซุ่มโจมตีและโดนดูดผ่านรอยแยก คิดจึงแปลงร่างเป็นวอร์มบอทเพื่อพยายามหยุดยั้งจักรพรรดิเนฟาเรียส ริเวตตกใจแต่คิดกลับก็โดนดูดเข้าไปในรอยแยกเช่นกัน ริเวตถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง เธอจึงมุ่งหน้าไปยังเรือนจำจักรพรรดิเนฟาเรียส ขับไล่ศัตรูและจัดฉากแหกคุก ปล่อยสมาชิกผู้ต่อต้านทรราชจักรพรรดิปรสิต ปล่อย Ratchet และแครงอย่างไรก็ตามคิดยังคงรู้สึกผิดที่ทำให้แขนของริเวตเสียไป คิดจึงตัดสินใจออกจากกลุ่ม ในขณะที่กลุ่มต่อต้านจัดกลุ่มใหม่จักรพรรดิเนฟาเรียสก็ประกาศว่าเขาวางแผนที่จะเริ่มบุกมิติอื่นๆโดยเริ่มจากมิติบ้านเกิดของ Ratchet และ Clank Ratchet Clank ริเวตและสมาชิกกลุ่มต่อต้านไล่ตามจักรพรรดิเนฟาเรียสผ่านรอยแยก Ratchet และ Clank ทำลายชุดพลังขนาดยักษ์ของจักรพรรดิเนฟาเรียส คิดกลับมาเพื่อควบคุมกองกำลังของเขาได้ทันเวลาพอดี ในขณะที่ริเวตเผชิญหน้ากับจักรพรรดิเนฟาเรียสเป็นการส่วนตัวการทำงานร่วมกันทุกคนรวมทั้งด็อกเตอร์เนฟาเรียสสามารถเอาชนะและขับไล่จักรพรรดิเนฟาเรียสตกลงไปในรอยแยกของมิติลงได้
You really thought you had me? Get off of me, you loathsome... Ah! Ah! Please, we, we can win this together!
What do you know about winning?
แครงฟื้นมิติและใช้มันเพื่อซ่อมแซมมิติปิดมิติที่หายนะเหล่านี้ซะ เมื่อทั้งสองมิติและความเป็นจริงได้รับการช่วยเหลือ Dimensionator ที่อยู่ในความครอบครองของพวกเขา Ratchet Clank ริเวตและคิดใช้โอกาสนี้ในการออกไปเที่ยวด้วยกันซ่อมแซมความเสียหายที่จักรพรรดิเนฟาเรียสก่อขึ้นและออกผจญภัยกันต่อไป ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับสวัสดีครับ